สวัสดีครับผมนายธนกร นาคเกษมครับปวช3/2เลขที่20ครับ
สวัสดีครับผมนายจิตติพัฒน์ ละอองศรีปวช2เอ้ยปวช3/2ครับเลขที่3
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ วงพินิตปวช3/1เลขที่3ครับ วันนี้เราจะมา present โครงงาน เรื่องเครื่องตัดหญ้ามือเข็นนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของเครื่องตัดหญ้ามือเข็นก็คือ ก็การทำงานคือเฟือง ตัวนี้เมื่อล้อหมุน เฟืองจะหมุน แล้วก็ใบตัดก็จะหมุนนะครับ ครับ เรามาสาธิตการทำงานนะครับ เลย
อ่ะ
วิ่งเดินตามไม่ติด
ถอยถอยหน้าถอยหลัง
กูบอกเรื่องมึงติดอะไรวะ คุณบูมมึงติดอะไรเพื่อนบูม
เริ่มเมื่อยร้อนเนี่ย
เพื่อตรงนี้มันต่ำไปวะเพื่อน ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ตรงที่มัน
เข้าเนี่ย โคตรเข้า เอาละ
ประโยชน์ของอุปกรณ์ตัดหญ้ามือเข็น
ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน ใช้พลังงานคนในการขับเคลื่อนแทน
ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณครับ